สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกใหม่ครับ น้องเหมียวนะครับ เหมียวน้อยของเรานะครับ นี่นะครับ เพิ่งมาอยู่ได้ สองสาม วันแล้วนะครับ นี่ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆก็มา เนี่ยฮะ อยู่ท้องรถเนี่ยฮะ แม่มันคงเอามาทิ้งไว้อะนะครับ แล้วก็ไม่มาดูแลนะครับ นี่ครับ ให้สปอยดูแลนะ <laughs> สปอยก็ นี่ฮะ น้องแมวก็น่าจะกลัวสปอยเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องพาสปอยออกห่างไปสักหน่อยครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิวทุ่งนายามเช้ากันนะครับ ประมาณหกโมงเช้าอะนะครับ หกโมงนิดๆนะครับ นี่ฮะ มืดครึ้มนะครับ ท้องฟ้านะครับ ทุ่งนาก็เขียวขจีสวยงามมากนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ นะฮะ รวงข้าวนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นน้ำค้างนะครับ น้ำค้างปลายยอดข้าวนะครับ แม่ ดูรวงข้าวนะครับ นี่เป็นบ่อปูนานะครับ ทำขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ มาดูสมาชิกใหม่ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ น้องเหมียวนะครับ คงจะร้องหาแม่มันนะครับ กินอาหาร กินอาหารก่อน กินอาหารก่อน มา มา เหมียว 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 ทางนี้ ทางนี้ นะฮะ กินอาหารแล้วนะครับ <laughs> หัวมุดลงไปแล้วนะครับ น่าจะหิวนะครับ กินอาหารไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ เดี๋ยวค่อยกินข้าวนะครับ ข้าวกับปลาทู เป็นทาสแมวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ สมาชิกใหม่ของเรา เหมียวน้อยนะครับ หิวหิว หนูหิว โอเคนะครับนี่ หันหลังกินด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา เอาอาหารให้สปอยก่อนนะครับนี่สปอยก็กินได้นะครับเนี่ย โอ้โหประทัดเสียงดังนะมันกลัวประทัดนะครับเนี่ยโอ้โห ช่วง จะลอยกระทงเนี่ยนะครับประทัดเยอะนิดหน่อยนะครับ เสียงดังมากนะครับ ต้มต่ำต้มต่ำ นี่ครับ มันเป็นไก่แจ้นะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับ เช้าเช้านี่ขันนะครับตีสี่ตีสี่ตีห้านี่ขันแล้วนะครับโอ้โห นะขุน ให้ อวบเลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับบ้านสวนนะครับ เมฆฝนนะครับครึ้มครึ้ม นี่เป็นดอกทองอุไรนะครับต้นทองอุไรนะครับ สวยมากนะครับสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ทองอุไรนะครับ ไก่ครับไก่รุ่นแล้วนะครับไก่พื้นเมืองนะครับน่าจะหิวข้าวแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ